ปีสามหก ใบสี่สิบสอง หนึ่งจุดหก อันนี้ลองเปลี่ยนใบดูฮะ หมดแล้วพี่
หมดแล้วเหรอ
แบตตัดเปลี่ยนใบ หนึ่งจุดหก วิ่งไม่ได้หนัก
อ๋อครับ
เนี่ยสุดแล้วเนี่ย
ตัดแล้ว
ตัด ใบหนักไปสรุปใบโปร <laughs> work สุด ไม่ค่อยเดินเท่าไหร่อ่ะท้าย